คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
จ้าเบื้องย้อนหลังนะคะ ก่อนจะรับชมวันที่แนวทางวันที่ 29 ก็ดูวันที่ 28 ที่ผ่านมาค่ะ ก็วิ่งเข้าวิ่ง 6 นะคะวิ่ง 6 วิ่ง 7 นะคะ อ๋อ 6 ก็คือ 06 นะคะ 06 06เลขล่างชุด 6 ตัวนะคะ มี <coughs> แต่ตัวเลขที่พี่หลิวนะคะ เสิร์ฟให้นะคะ ตัวเจาะตัวเน้นไม่ออกนะคะ มาออก 99 นะคะ สูตรก็ไม่หลุดค่ะ ยังเดินดีอยู่นะคะ ไปรับชมงวดใหม่กันเลยจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีพี่น้อง นะคะ FC ทั่วโลกนะคะ สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะคะ แนวทางนี้นะคะเป็นเพียงสื่อกลางแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ หลังจากงวดประจำวันที่ 27 ก็เข้าปังปัง99 ตรงๆนะคะ เข้าเบิ้ลนะคะ 99 นะคะ ก็ตามต่อนะคะ มีงวดนี้ก็เด่นสุดก็คือ 80 เลขตารางของพี่หลิว 809 แล้วนะคะ เด่น ก็คือ วิ่งเด่น 8 เด่น 0 วิ่ง 1 นะคะ พี่น้องจ้านะคะ ตัวเลขเนี่ยค่ะ นะคะ ตามนี้นะคะ จับคู่กันเลยนะคะ จับคู่ก็มี 10 12 17 18 19 ที่ขีดเส้นใต้ให้ก็เพราะว่าเป็นตัวเจาะตัวเน้นนะคะ พี่น้องจ๋ามันหลายตัวเนาะ นะคะ งวดนี้งวดที่แล้วก็ขออภัยนะคะที่ไม่เข้าตัวเจาะนะคะ ไปเข้า 99 นะคะ ก็ไม่หลุดนะคะ สูตรเลขของพี่หลิวก็เดินดีนะคะ 3 งวดต่อ เข้าติดต่อกันเลยนะคะ พี่น้องจ้าฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ตัวเลขสวยๆมาเสิร์ฟให้ฟรีๆนะคะ เอาไปรวยนะคะ เอาไปรวยใส่ปีใหม่นะคะ ก็มีจับคู่อีก 02 03 08 09 นะคะ รวยๆปังๆใส่ปีใหม่เด้อพี่น้องจ้านะคะแล้วร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้านะคะ เดี๋ยวเลขแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็จะลงให้ อีกนะคะโค้งสุดท้าย นะคะ มีอีก 80 82 83 89 78 นะคะ ก็ตัวเน้นให้นะคะ 80 83 78 นะคะ คาดว่าจะมาไหมนะคะ เบิ้ลก็จะมี 00 11 33 88 รอบนี้ก็มีตัวเลข 3 ตัวมาฝากนะคะ เพื่อนๆนะคะ มี 388 380 972 983 นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ตัวเลขก็สวยงามนะคะ ขอบคุณที่รับชมรวยๆเฮงๆนะคะ ทุกท่าน สวัสดีจ้า รวยๆใส่ปีใหม่เด้อพี่น้องจ้านะคะ